สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมรอบๆหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านปากห้วยฝาง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ ท้องฟ้าวันนี้ ส่วนที่เห็นอยู่นั้นก็คือเขาภูเวียงนะคะ จะดูบรรยากาศ รอบๆ นี่ก็คือซอยเข้าบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นไม้มะม่วงกำลังออกลูก ดกเลย วิถีชาวบ้าน ชอบ
การนาฬิกาเปลี่ยนสายนาฬิกาใหม่เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญทางนี้เลยครับ เชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องรถหน่วยบริการรับซ่อมเคลื่อนที่รับซ่อมโทรทัศน์สี
เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆหมู่บ้านนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้ง
รับซ่อมซีดีมีภาพไม่มีเสียง
หมู่บ้าน เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนมาก
มีเสียงไม่มีภาพภาพไม่เต็มจอสีไม่สดสวยรับซ่อมเคลื่อน
แล้ววันนี้ก็ เดี๋ยวจะพามาชม บรรยากาศนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะว่า คนเฒ่าคนแก่ส่วนมากจะอยู่ในบ้านหรือไม่ ก็ไปหาเก็บเห็ดค่ะ บนเขาภูเวียง เมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะคะ อาจจะมีแค่ต้นไม้ที่ให้ชมนะคะ เพราะว่า อ่า คนเนี่ยจะ อ่า ค่อนข้าง อยู่ในบ้านมากกว่าค่ะ เราไม่ได้เข้าไปในบ้านเขานะคะ นี่ก็คือสระประจำหมู่บ้านค่ะ สระน้ำ เวลาใครที่ อยากจะมาออกกำลังกายก็มาออกได้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นลานกว้างอยู่ ต้องบอกว่าช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะ แต่อยากจะบอกว่าช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงกลางดึกจะอากาศเย็นค่ะ และยิ่งถ้าฝนตกแล้วยิ่งแบบ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นจัด ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมนะคะ อ่า ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ อันนี้ ก็จะมีสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม ใครที่อยากที่จะมา ปฏิบัติธรรมมานั่งสวดมนต์ภาวนาก็มาที่ สำนักสงฆ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านปากห้วยฝาง ตำบลวังเพิ่ม อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ อ่า อันนี้จะเป็น เวลาเข้า เส้น หมู่บ้านใช่ไหมคะ เข้าก่อนจะถึง ในหมู่บ้านก็จะมี สำนักสงฆ์นี้ก่อนค่ะก็ ค่อนข้างที่แบบว่าเงียบสงบมากเลยค่ะ สำนักปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไป ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ อันนี้ ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ เสียงนกเสียงกาจะเยอะมากเลย นี่ก็คือเขาภูเวียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับเข้าบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนจัด นี่ก็คือป้ายชื่อนะคะ อาจจะไม่ได้พาไป ดูตามเขานะคะ ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้และทุกๆคลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องธรรมะบ้านป่า ก็ชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านก่อนนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นเขาจะถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูค่ะ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ